พาทุกคนมาดูกันว่า สาม อันดับทีมใน ThaiLeague ฤดูกาลนี้ที่มีราคาตั๋วปีแพงที่สุดสำหรับแฟนบอลที่อยากมีชื่อติดเก้าอี้ในสนาม พร้อมจ่ายเพื่อประสบการณ์พรีเมียมสุดหรู อย่าลืมกดติดตามช่องและเคาะหน้าจอ สอง ครั้งถ้าคุณคือแฟนบอลตัวจริงครับ รู้หรือไม่มีเพียง สอง ทีมใน ThaiLeague ฤดูกาลนี้ที่ไม่มีตั๋วปีขาย และมาดูกันว่าตั๋วปีที่แพงที่สุดจะมอบความคุ้มค่าที่แตกต่างกันอย่างไรบ้าง อันดับ สาม ครับ ราชบุรี เอฟ ซี กับตั๋วปี วี ไอ พี ที่ขายเพียงแค่ สิบ ใบเท่านั้นราคา หนึ่งหมื่น บาท ดูในสนามได้ทุกนัด ทีมเยือนได้นัดละ สอง ใบ เข้าสนามช่องทาง วี ไอ พี ได้เสื้อทีมเหย้าสำหรับเตะใน ThaiLeague หนึ่ง ตัว ถ้วยเอเชีย หนึ่ง ตัว และได้เสื้อผ้าพันคอ สติกเกอร์ I am a member ซึ่งเป็นแบบ Limited Edition ครับ อันดับที่ สอง ครับ True Bangkok และ บี จี ปทุม ยูไนเต็ด ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่ากัน สิ่งที่ได้เหมือนกันทั้งคู่คือ Premium Lounge ครับที่เสิร์ฟอาหารเครื่องดื่มได้ไม่อั้น แล้วก็ที่จอดรถ วี ไอ พี สำหรับ True Bangkok เสื้อทีมไม่ได้ได้เป็นผ้าพันคอ Limited Edition แทน โดดเด่นด้วยสิทธิประโยชน์แบบครอบครัวที่นอกเหนือจากการดูบอลในสนามได้ทุกนัดทุกรายการแล้วเนี่ย ก็ยังมีทริปล่องเรืออยุธยา ส่งลูกหลานเป็นเป็นเด็กจูงมือนักบอลได้ สอง ครั้ง แล้วก็คลิปอวยพรวันเกิดจากนักเตะด้วยครับ ส่วน บี จี ปทุมเน้นช้อปปิ้งมากกว่า ไม่ได้ให้เสื้อทีมนะครับ แต่ว่าให้เป็น gift voucher มูลค่า สองพัน บาท เอาไว้ซื้อสินค้าใน บี จี พี ยู Shop ที่น่าสนใจคือสมาชิกตั๋วปีของ True Bangkok จะได้รับส่วนลดในการซื้อตั๋วของ บี จี แล้วก็สมาชิกตั๋วปี บี จี ก็จะมีส่วนลดในการซื้อตั๋วของ True Bangkok ด้วยเช่นกันครับ อันดับหนึ่งครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่สุดของความพรีเมียมด้วยราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท นอกจากจะดูบอลได้ทุกนัดทุกรายการบนที่นั่งโซนที่ดีที่สุดในสนามแล้ว ยังได้เสื้อทีมฤดูกาลใหม่ที่จอดรถในสนาม เข้าช่อง วี ไอ พี Fast Lane มี Exclusive Lounge ระดับโรงแรม อาหารเครื่องดื่มเสิร์ฟไม่อั้น และสิทธิ์จองตั๋วทีมเยือน สอง ใบ แล้วคุณล่ะอยากได้สิทธิประโยชน์อะไรในตั๋วปีแบบ วี ไอ พี อีก มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ